สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับนำเชียร์กับเก่ามาเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หวยลาวพัฒนาสามสำนักเนาะค่ะพี่พรปู่ขุน
ครับผม
เซียนกระทุ่มแบนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะงวดว่างหันนี่ถือว่าพากันหลุดเนาะเถา
เมียนนี่ครับผมเขา
แต่ว่ากลับไปเขาเลขลูดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ แต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็บ่ค่อยลูดปานใดค่ะเพิ่น ประกบคู่เพิ่นมักค่ะ
เมียน
เพิ่นผู้เพิ่นทุนหน่อยลูดมันทุนหลายดีเถา
ครับ
ค่ะ เอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังสามสำนักนำเชียร์กับเก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณที่เพิ่นส่งแนวทางให้มือนี้มาคำค่ะท่านผู้ชม ค่ะคลิปต่อไปก็สิเป็นของพ่อเอกเด้อค่ะ
ครับ
พอเจริญศิลป์ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอามาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ งวดว่าหันนี่ปู่ขุนเขา ลูดหกว่าเถา
แมนรูดหกเลขออก66ครับผม
โอ้
ครับ
พี่พร
ล่างเพิ่นเข้าศูนย์ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นไปจับ66มันขึ้นบน
ค่ะ นั่นพี่พรเป็นแต่ยังสี่เถ่า
ครับ
พี่พรเป็นแต่ยังสี่เด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นประกบคู่ลางนี่ เพิ่นถือเกือบทุกงวดสังเกตเบิ่งบ่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นสิไปลางโอ้เพิ่นสิไปบนเนาะเถ่า
แม่น
ค่ะ ลางเพิ่นก็อยู่ น้ำหนักไปบนก็มี
แม่น
แต่ว่าเลขบนเฮาบ่ทันเห็นเป๊ะจักเที่ยเนาะ
ครับ
แบบว่าให้บนก็คือบนให้ล่างก็คือล่างบ่ทันได้เห็น พี่น้องสังเกตเอาเลขล่างของพี่พรนี่ก็คือจัง ผู้ใหญ่ลึกลับจังสิบนล่างเนาะเถ่า
ครับผม
ค่ะ เบิ่งดู66เบิ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชม เอามาเบิ่งงวดนี้เลยนะค่ะท่านผู้ชมบาดนี้ ค่ะ มาเบิ่งงวดนี้ พี่พร เลขล่างเพิ่นให้8กับ4เนี่ยค่ะท่านผู้ชมตัวประกบเพิ่นให้8 4 6 2 0จับคู่ก็คือ 86 82 80 84 46 42 40 44 เพิ่นเน้น 82 84 46 42 40 เลขล่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเอา สำหรับบนเด้อค่ะ
สำหรับบนเด้อครับพี่น้องบัดนี้ก็ เลขวิ่นเพิ่น
ค่ะ
76418ครับผม
ค่ะ ค่ะ
76418 สองตัวครับผมก็จะมี14 16 17 18
ค่ะ
21ครับผมแล้วก็กัน1188ครับพี่น้องเนาะครับ
กลัวเบิ่นเนาะ
แม่นเลขเน้นเพิ่นก็จะเป็น14 16 17ครับผม
ค่ะ
ครับ สามตัวครับ217 614นี่ครับผมตัวเน้น
ค่ะ
แล้วก็มา811 218 014 021ครับผม เพิ่นแถมให้เลข4ตัวเด้อครับพี่น้องครับพี่น้อง FC หลายท่านก็ มี แนวทางเลข4ตัวก็ลองเบิ่งครับผม4617 4687ครับผม
ค่ะ
ครับ
โอ้เลขสี่ตัวมาพร้อมบัดเนี่ย
แต่ว่า เลขล่างเพิ่นมาดีเนาะ
แม่น
เบิ่งไว้ครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับเบิ่งไว้ดี
เอาค่ะท่านผู้ชมบัดนี้
ๆครับ ปู่ขุนนี่ก็
ค่ะ
สายวิ่งสายลูดเนาะครับผม9กับ3นี่ครับเก้าก็เห็นหลายสำนักเลยที่น้ำเชีย
ส่วนพี่สาวเกาหลีแล้วก็พี่ประกาย
ครับผมเก้านี่
ค่ะ
ครับ ตัวเน้นๆของเพิ่นเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
93 95ครับผมครับ ครับตัวร่องๆก็จะมี17 78 90 92 96ครับผม
ค่ะ
ครับ3ตัว293 095ครับพี่น้องเนาะครับ พิจารณาเบิ่งเอาแล้วก็มาเซียนกระทุ่มแบนกับผม
ค่ะเพิ่นบ่เน้นเลยบ่เฒ่า
ครับ บ่เพิ่นบ่เน้นๆเลยครับเพิ่นจะวางเลขบ่ค่อยหลายแล้วก็บ่เน้น8กับ2ครับผม
อืม ค่ะ
8กับ2ครับ3ตัวบนเพิ่นจะมี862 984 782 097ครับผม
ค่ะ
แล้วก็เลข2ตัวบนล่างก็จะมี84 6214ครับผม82 86 24กันเบิ้ล88เลขเพิ่นคล้ายๆพี่พรนี่น้ำเสีย มี84มี82ครับผม
พี่พรกับ
86
88
ครับ เนี่ยมีคล้ายๆแม่นหมดเลยแถวนี้ ระวัง
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมสามสำนักเนาะ
ครับ แม่นครับผม
ค่ะสามสำนักนี่ค่ะ ปู่ขุนกับเซียนกระทุ่มแบน แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอน้ำเชี่ยเอาให้เบิ่งแต่ต้นคลิปเลยค่ะนี่ก็คือของพี่พรเนาะ
ครับ
ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะท่านผู้ชม
เลขล่างเดินดีเด้อครับพี่พรครับนี่
แมน
ระวังจะขึ้นบนครับผมเลขเพิ่นลังเทีย เลขจับคู่เพิ่นเข่าดีอยู่มันติด
นี่
ไปบนล่างได้
เนาะ
แม่น
เลขล่างเพิ่นนี่เฮาถ้าสิเฮ็ดก็ยังผู้ใหญ่ลึกลับเนาะเสาบนล่าง
ครับ บ่ว่า41 48อยู่นี่หมดครับผม66อีก3งวดแล้วครับผม
โอ
แต่ว่าสิเป็นสลับ
้ ค่ะถือว่าแม่นอยู่พี่พรแม่น
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ คลิปต่อไปก็จะเป็นของพ่อเอกค่ะท่านผู้ชม <laughs> พอเจริญศิลป์ค่ะ พอเจริญศิลป์ โปรดติดตามรอ
ครับ
ค่ะมาช้าแต่ชัวร์ยังไงก็ทันค่ะท่านผู้ชมเฝ้าให้คือจรวดนี่แหละค่ะ เอาเท่ามีบักพริกกินเหรอเด้
โอ้ มาแล้ว นี่ก็งามครับเนาะ
นี่งามขึ้นเนาะ
แม่น
แต่บาใบเป็นหยังนั่นเท่านั่นเห็นบ่เหี่ยวแม่แต้วอีกแล้วเห็นบ่ เออ
โดน แมลงมากินแล้ว
หอมบ่
หอม หอมแบบบ้านเฮาล่ะ โอ้คือบอกดอกเนาะนี่เนาะ เป็นจังไดเนาะนี่
ไอ้เพิ่นแค่เตี้ยจะไปซื้อจังไดคือเพิ่นสูงก็แก้ว
<laughs> เตียงนี่ก็สูง
มันกลายพันธุ์เนาะจักสิว่าจั่งใดแต่ละอย่างเข้าไปซื้อบักม่วงเพิ่นก็ยังว่าพันธุ์นั้นพันธุ์นี้พอเฮามาปลูก มันก็กลายพันธุ์คือว่าล่ะค่ะท่านผู้ชม
ใส่วิธีเด็ดอันนี้น้ำเชี่ยเห็ดบ่
อ๋อ
เด็ดยอดบ่
เด็ดยอดเบิ่ง YouTube นั่นเจ้าก็สิไปเด็ดยอดอีกบักม่วง
ออกข้าง
บักม่วงกินได้ตลอดเนาะ
ปาดงามเป็นไงคือเกิดที่ครับ สอนๆกันเลย
อันใด
ง่าเพิ่น
ใส่โอ
ต้น้ง่า
ง่าไหมค่ะท่านผู้ชมเอาไปขัวใส่ซุปบักหมี่
แม่น
บัดนี้ก็สิได้กินข้าวโพดอีกแล้วค่ะ
ข้าวโพดพันธุ์ใดคือเลี้ยวเนี่ย
ขึ้ นทีละสองที่เถาเนี่ย โอ้ช่วงนั้นเนาะอยู่หันเบาโคตรเนาะกินจนว่า
แม่น
จักสีต้มจักสีของหวาน ทุกอย่างค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ตัวเลขก็ได้เห็นกันแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมพี่น้องเอาตัวเลขไปแต่ต้นคลิป ข้างหลังคลิปเดี๋ยวน้ำเชี่ยสิมาเว้าให้มันได้8 นาทีเองค่ะท่านผู้ชมปล่อยให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นสิบ่ทันเนาะ
ครับผม
ค่ะเอา
ครับ
มื้อนี้ก็ มาช้าเนาะเถาะ
แม่นครับผม
ค่ะ
ไปธุระแต่เช้าพร้อม
คลิปต่อไป ก็สิเป็นพระเอก
ครับผม
บอกอีกกัน พระเอกสิมาปิดท้ายรายการเด้อค่ะท่านผู้ชมพอเจริญศิลป์ค่ะ
ครับ
แฟนคลับเพิ่นก็รอค่ะ
พอกับขั้นแขวแล้วครับผมงวดนี้
เพิ่นอ้เพิ่นบอกค่ะเนาะเพิ่นขั้นแขวค่ะ
ครับ เอา ก็ลองเบิ่งครับพี่น้อง
ค่ะ
ยังอยู่เท่าใดก็เก่าสมัยบ่
เก่าสมัย
เก่าสมัยอยู่ครับผม
ค่ะเก่าสมัย แต่มันหลุดไปสองเนาะเถ่าเนาะ
เมียนเสียดาย จาก11เนาะ หลุด2เหลือเก่า
น่าเสียดายอยู่ แต่ว่าเลขเพิ่นมันให้ เก่ากับอันศูนย์ไหมเพิ่นให้มาน่ะนะมันออก80โอ้ยค่ะท่านผู้ชม
แม่นอยู่เสียดาย
พอก็เลย เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่านพ้อกันคลิปหน้าของพอเจริญศิลป์เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อแลงก็ให้พี่น้องโชคดีทุกท่านอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนเวลาออก สองทุ่มครึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ